เยาวชนทุกคนมิได้ต้องการทำตัวเองให้ตกต่ำหรือเป็นปัญหาแก่สังคมประการใด แท้จริงต้องการจะเป็นคนดี มีความสำเร็จ มีฐานะ มีเกียรติ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น แต่การที่จะบรรลุถึงจุดประสงค์นั้นจำเป็นต้องอาศัยผู้แนะนำ ควบคุม ให้ดำเนินไปโดยถูกต้อง ในฐานะที่เป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นผู้บริหารการศึกษา ท่านจะช่วยเขาได้มากที่สุด เพราะมีส่วนควบคุม ดูแล ใกล้ชิดอยู่ทุกๆด้าน รองลงมาจากบิดามารดา พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
รัชประภาวิทยาคม พระภูมิพลพระราชทาน
โรงเรียนรัชประภาวิทยาคม ก่อตั้งเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2527 ในนามโรงเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านตาขุนวิทยา โดยมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โครงการเขื่อนเชี่ยวหลาน ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดสร้าง เพื่อรองรับบุตรหลานของประชาชน ที่อพยพย้ายมาจากบริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภา และพุทธศักราช 2530 กรมสามัญศึกษาโดยนายมารุตบุญนาค ได้ลงนามเปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่ตามเขื่อนรัชประภา เป็นโรงเรียนรัชประภาวิทยาคม ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 383 หมู่ที่ 5 ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6
โรงเรียนได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน 5 ด้าน ดังนี้ 1. มาตรฐานด้านการป้องกัน ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยบูรณาการในกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับโรงเรียนเครือข่ายและชุมชน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด ได้แก่ ส่งเสริมศักยภาพด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ และอาชีพ การอบรมนักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 2. มาตรฐานด้านการค้นหา จะทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนทุกคนในทุกภาคเรียน มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด 3. มาตรฐานด้านการรักษา มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ยังจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำปรึกษาและคำแนะนำกับนักเรียนที่มีปัญหา 4. มาตรฐานด้านการเฝ้าระวัง มีตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้ความรู้เรื่องภัยของยาเสพติด และจัดกิจกรรมรณรงค์ต่างๆ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด 5. มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ มีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ คลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ มีการจัดทำ MOU ในการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ความเป็นพลเมืองดีและมีจิตอาสา มีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ ผลจากการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพที่แตกต่าง เพื่อพัฒนาทักษะทางปัญญา และทักษะทางสังคม ทัศนคติดี เป็นผู้ปฏิบัติดี ผู้มีสุขภาพดี กิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กิจกรรมส่งเสริมผู้เรียนที่หลากหลายตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการและศักยภาพของนักเรียน เป็นผู้รู้เท่าทัน และสามารถดำรงชีวิตได้ในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล การค้นหาจุดเด่นของตนเอง ผ่านกิจกรรมชุมนุม และฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต รักความเป็นไทย มารยาทงาม มีภาวะผู้นำ ผ่านวิถีชุมชน กิจกรรมสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข การดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เพื่อส่งเสริมวินัย ประชาธิปไตย จิตอาสา และต้านภัยยาเสพติด การดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรม มีความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี รองรับการเปลี่ยนแปลงในสี่มิติ ทั้งด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ปัจจัยส่งเสริมความสำเร็จอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ ได้แก่ คุณภาพของเครือข่ายและการมีส่วนร่วม มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู นักเรียน มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีแหล่งเรียนรู้และกระบวนการดำเนินงานภายในศูนย์การเรียนรู้ และมีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงาน ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน Facebook จดหมายข่าว ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน เครือข่าย โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่มุ่งมั่นพัฒนา แก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน และส่งเสริมเยาวชนไทยให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไป